บอกให้กลับตะหลิว
ยังไง
ไม่เพราะว่าต้องชนเนี่ยมันขึ้นมาได้
ไม่รู้
ครั้งแรก
เห็นมันแซะออมเล็ตนานมากเลย
เอาเร็วมันกระจายหมดแล้ว
เนี่ยนะชนแล้วเดี๋ยวมัน
มันถือตะหลิวไม่เป็น
ขึ้นได้
ไม่ใช่พี่
โอ้ กูนึกว่าเทคนิค ไอ้ห่านึกว่าเทคนิคที่ไหนได้
ตักเถอะตักเถอะ ตักเถอะตักเถอะ ไข่ไหม
ไม่ได้
ไข่ไหม้หมดแล้ว
ยกเลย
กระทะ ไข่ไหม้หมดแล้ว
ไม่ ไอ้คนเนี่ยมันแบบ เออผิดแล้ว มันไม่ให้
เดียว
นี่สงสัยทำอาหารอร่อย กูว่าไหม้หมดแล้ว ได้ร้อย